โอ้เด็กน้อยขยันขนาดเลย เด็กน้อยขยันขนาดเบื้องบนนะเพิ่นมาช่วยงานเนาะ มาช่วยงานแต่งนะครับ ทั้ง ทั้งเอ่อผู้หญิงผู้ชายนะครับ น้องๆเพิ่นมาช่วยงาน ดูครับ เวลา แขกกลับหมดเนาะ ก็จะมาช่วยนะครับ โอ้มื้อนี้มาดามมาแจกขนมเล็กน้อย โอ้ <laughs> บายบายนะแล้วบายบายนะ บายบาย <laughs> ขนมแซ่บอะแซ่บอะ อืมนี่ขนมแซ่บ วันนั้นได้กินแซ่บแล้ว <laughs> แซ่บไปก่อน
ได้บ่แล้วเนาะ เนาะได้บ่แล้วว่าซั่น
<laughs> ฮะ
เพิ่นได้ครบแล้วผู้ละสามห่อเนาะ
อืม
เอาไว้แจกมื้ออื่นนำบ่
อ่าเออไปแจกมือใหม่นำก็ได้
เอิ้นเข้ามาติเด็กน้อยน่ะ เอาเด็กน้อยเด้อเอิ้นมาเอิ้นมา
อันล้างถ้วยล้างจาน
ล้างถ้วยชามเบิดแล้วบ่
ล้างถ้วยตามเบิดแล้วบ่เด็กน้อย อืม
อยากมีเงินเยอะอยากแจกเนาะจะได้เนาะเงินนี่
น้องๆ
มีอยู่บ่เงินนี่ได้ก็บ่บ่บ่ครบกันเงินนี่
<laughs> บรรยากาศงามขนาดใดเบิ่ง
คู่กันในเงินน่ะ
พระอาทิตย์
ที่เทียมกันที่ซื้อเนาะ
เนาะ
เออ
เป็นการ
แม่
บ่ยุติธรรม
บ่ยุติธรรมเลยนี่เหลือแค่นี้หนึ่ง งวดหน้าก่อนเนาะ
ถือเธอหน้าก่อนเด้อ
งวดหน้าจะจะแจกเงินดอก
แจกขนมก่อน
คู่ละล้านกีบ
โอ้
ดาวมาดามคือโหดแต่มาดาม
เออ เฮ็ดให้ได้มาเด้อลูกมานะ มาเด้อ
แจกเงินเป็นล้านคนนี้มาดามพี่น้องบ่ธรรมดา
<laughs>
มันเป็นอะไรข้างใน
ก็เป็นกิจกรรม
เบิ่งน้องๆเนาะ น่ารักน่ารักนะครับ
ตาม เจตนารมณ์นะครับขนมแจก
เบิ่งวิวข้างหลังก็งามขนาดเลยพวก
บ้านนาดี
อยู่บ้านนาดีเนาะ
บ้านนาดีนะครับเมืองมหาไซเนาะนะครับ
เมืองมหาไทยแขวงคำม่วน
เป็นก็
นี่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 เพิ่นมาแล้วนี่
งานดองพอดี
น้องมาแล้ว
บางช่วงบางตอนอาจจะตัดเสียงเนาะเพราะว่ามีเพลงเข้า
นี่เป็นภาพ บรรยากาศที่อบอุ่นเนาะ
ถ่ายรูปให้มาภาพปกนะเด็กๆเด็กน้อยยืนหลังมาดามไม่ได้ อ่าอ่า ถ่ายรูปให้อ่ะมองกล้องเลยลูก อ่ามอง
นี่ เอาเบิ่งวิวงามรอบๆก็งามเนาะ บรรยากาศวิวรอบๆ
วันนี้ซัมนี่ก่อนเนาะ
โอเค วันนี้ก็แจกขนมเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นอาจจะได้มาอีกก็เป็นได้นะครับ โอเคนะวันนี้เป็นคลิปแจกขนมเด็กน้อยนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ